อีกหนึ่งคัน Highlander 4 ประตู 1.9 DDI เกรด ZP สีขาวมุกนะครับ หล่อๆฉ่ำๆแบบนี้เด่นมาก ไปดูกันเลย ฝากระโปรงนะครับ KM Leasing นี่ไงครับฉ่ำๆแบบนี้ ตามด้วยล้อแม็กนะครับ ล้อแม็กอันนี้จะเป็น D1FC นะครับ New Logo นะครับ จะเปลี่ยนใหม่จะไม่เขียนคำว่า D1FC แล้วจะเขียนว่า Lenso ลักษณะแบบนี้คือ 5 ก้านนะครับ มีอะแดปเตอร์รอง 6 ออก 5 นะครับ ยางจะเป็นยาง Nitto 420 SD 255 55 R18 ไปดูที่ล้อหลัง เดี๋ยวผมให้ดูจัดทรงก่อนแล้วกัน จัดทรงหน้า 1หน้า 2 หลัง 3 นะครับ หน้า 2 หลัง 3 นี่ล้อหลัง นี่ครับ เป็นออฟลึกๆแบบนี้นะครับ ปะข้างหลังก็จะมีปิดท้าย KM Leasing นี่สีเทียบแท้เลยนะครับ สี ไปดูข้างใน ข้างในก็จะมีวัดบูธ1ตัว Defi 1ชุด นี่จบเลยครับคันนี้ เดี๋ยวไปรอชมนะครับว่าจะไปที่ไหนนะครับ ติดตามกันเลยนะครับ